ดูตรงประตูก่อนอ๋ออยู่ตรงกลางถ้าประตูตรงกลางโอเคใช้ได้เลือกปรับ ปรับขนาด ได้แล้ว
ได้เลยใช่ไหม
ครับก็มาถึงรอบรองชนะเลิศคู่ที่สองครับ เป็นการพบกันระหว่างทีมกำนันผู้ใหญ่บ้านอยู่ในชุดเสื้อสีแดงกับทีม กระพี้จั่นอยู่ในชุดเสื้อสีบรอนซ์ทองสีเหลือง ทีมกำนันผู้ใหญ่บ้านเมื่อคืนก็วางแผน เขาบอกว่า
ตีหนึ่ง
<laughs> ตีหนึ่ง กับพีจันก็วางแผนเหมือนกันวางแผนกันดึกทั้งสองทีมครับ ผมจะแก้เกมกันแบบเข้มข้น <laughs> แต่ดีครับมาโชว์ทักษะ เล่นกีฬาออกกำลังกายกัน ผู้ตัดสินในสนามสมพิษแสงเพชรผู้ช่วยผู้ตัดสินที่หนึ่งอนุชาจันศรีผู้ช่วยผู้ตัดสินที่สอง อัธพรชัชวาล ผู้ตัดสินกำลัง เช็คความพร้อม ในแต่ละองคาพยพเกมเริ่มนะครับสุพรรณคำนิน ของทางฝั่งทีมกระพี้จันทร์ เกี่ยวบอลมาก็ลองส่องไกลดูเลยครับ และชื่อผู้เล่นทั้งสองทีมเดี๋ยวก็บรรยายไปเลยนะครับ หมายเลขหนึ่งผู้รักษาประตูของฝั่งโน้นก็ เกรียงศักดิ์พิมพ์ธรรมาครับ ฝั่งนี้ก็ ประตูก็คือ อุเทนทองนวลครับแหมตอนนี้สุพรรณไปเล่นหน้าแล้ว สุพรรณคำนินครับแหม เจอกับทีมกำนันผู้ใหญ่บ้านอ้าวหมายเลขสิบสอง ได้บอลอยู่ที่ หมายเลขเจ็ดฝั่งนี้ครับ เจ็ดก็คือประเทืองมหาชัยเปิดมา หมายเลขสี่พลิกจิ้มทะลุออกมาทางซ้ายกลับไปเลยค่ะควบไปทันไหมเอ่ยลูกนี้วิชัยสุวรรณโอ้โหทักทายไปก่อนเลยครับ ทีมกำนันผู้ใหญ่บ้านสมศักดิ์เหล่าเขตกิจ กำนันบุญมาบอกต่อให้ลงก่อน <laughs> กำนันบุญมาก็ดีผู้นำที่ สนใจมาเล่นกีฬาสร้าง แรงบันดาลใจให้กับเยาวชนในชุมชนของตัวเอง
อยู่บ้านไม่ได้เมียใช้ไปซื้อของ
อ๋อเพิ่งรู้สาเหตุ เหตุผลที่แท้จริงใช่ไหม <laughs> เริ่มเกมใหม่ครับทั้งฝั่งทีมกำนันผู้ใหญ่บ้าน บอลคู่นี้ถูกบันทึกภาพลง YouTube ด้วยทุกคู่ครับตั้งแต่วันแรกตั้งแต่คู่ดารามาเลยครับ ไปแล้วครับโอ้โหไปเลยครับลูกนี้หมายเลขห้าไปทันไหมวิชัยสุวรรณ วิชัยสุวรรณอ่า เปิดเข้ามาเข้าไปผัวพันครับตรงนี้หนุ่มเสก เจอกับหมายเลขสี่ครับมา ปราบพจน์สมภักดีโดนทำฟาวครับ
แล้วพอจะพอได้อยู่ใกล้บ่อนนั้นได้คนหนึ่งเฝ้าบ่
อืม
พจน์สมภักดีเมื่อวานครับ ฟรีคิกสังหารไปสองประตู โอ้โหลูกนี้แม่หลอกกัน แต่ว่าความจริงไม่โดน เหลือสิบแปดเบิ้ลขึ้นมาได้ครับสิบแปดนี่ อ่า
สิบแปดนี่ เนี่ยสิบแปดเนี่ยมันเสื้อมันเดินมันลงจงโต๊ะแต่คนนี้มันไม่ใช่
เสื้อมันใส่เสื้อเนี่ยเด็ด
เอ้ยแล้วชื่ออะไรอะคนนี้รู้ไหม
ไหนจำนง
จำนงใช่ไหม
จำนง
น่าผมบอกแล้วเรื่องใส่เบอร์ เวลาพูดผิดเนี่ย
จำนงไหมครับ
จำนง
เออบอกเขานะ
อันนั้นแหละหงสาหินแหละเบอร์สิบแปด
อ่ะจำนงไม่ใช่สิบเจ็ดเหรอ
ไม่รู้มันใส่วันนี้สิบเจ็ดหรือสิบแปดก็ไม่รู้
สิบเจ็ดสิบเจ็ดอ่ะ
เหรอ
อ่า
ไหนเด่นนรงค์ตรงโต๊ะเลย
เออเอาไปแล้วเบอร์สิบแปดเนี่ย
นั่งโต๊ะสำรองนั่งอยู่นี่ครับ
โอ้โหหม่งย้อนกลับไปไม่ได้ครับ
แต่เขาใส่ เสื้อมันจะสับเปลี่ยนกันมันไม่มีใครตัวใครตัวมัน เสื้อไม่พอ
วัน เขาไปแล้วตอนนี้เสื้อ
เอาตอนแรกเอาตอนนี้เนี่ยสิบแปดคืออะไรชื่ออะไรจำได้ไหม
สิบแปด
อ่าตอนนี้สิบแปดผมผอมอ่ะผมผอมขาวๆอ่ะ
ผมยังไม่เห็นตัว
นั่นเลยเสื้อนะ
นั่นนั่นรองเท้ากำลังจับรองเท้า
ไหน อ๋อฟ้าฟ้า
อ่า ชื่อฟ้าชื่อจริงชื่ออะไรรู้ไหม
ชื่อจริงชื่อ ชื่ออะไรไม่รู้นุกูลนุกูล
นุกูลเหรอ
มีไหมนุกูล
เวลาเดี๋ยวบอกแค่นุกูลใช่ไหม
ครับ
นุกูล
นุกูล สีสวยหูด
อืม นั่นมันสิบเอ็ดอ่ะ
ไม่นามสกุลเดียวกัน
เหรอ
ครับ โอ้โหผมแล้วไม่
โดนทำฟาวเขาลูกนี้ <laughs> ฟรีคิกของทางฝั่งทีมกระพี้จันทร์ครับขอพจน์สมภักดี ยิงทางขวาโอ้โหแรงไปนิดนึงครับ สุพรรณบอกโอเคเพื่อน อ่า แบบนี้ใช่แล้วแต่น้ำหนักมันเกินไปนิดนึงครับ ศูนย์ต่อศูนย์ครับรอบรองชนะเลิศ โอ้โห ผมอยากรู้ว่าทั้งสองทีมเนี่ยถ้าเข้าชิงเนี่ย จะ เรียกเรตติ้งแฟนคลับกันได้จมเลยเนี่ย
อืม
<laughs> มาลูกนี้ไปได้ไหมหมายเลขสิบห้าออกทางซ้ายครับ ดิเลกจันทนา ไม่ได้ครับ
เขาเล่นไปแล้วมาเราจะไปลองเขาเลยคนเปลี่ยนไป
<laughs> บอลขึ้นอยู่กับประสบการณ์ เอ๊ะอาจารย์นำพลมาริวันวันนี้ยังไม่เห็นเลย
ไอ้ว่าไหนว่าจะลงมวยมันมันแม่นมันผมเขาจะดีกันน่ะ
โค้ช and player ของฝั่งทีมกระพี้จันทร์แต่มุมของทั้งฝั่งทีมกระพี้จันทร์ครับสุพรรณคำนิน เปิดมาไม่ถึงปรีชาวิ่งทำทางไว้นะครับ จำนงหงสายหิน เปิดมา ให้กับองค์อาจศรีสวยหุด เลขห้ามาได้ไหมวิชัยสุวรรณวิชัยฝากไว้ โอ้โหครับแหมข้ามคานเลยเกือบไปครับพิสิทธิ์อินจันทร์เกือบไปครับ มาได้
โอ้โอ้
เอา
กล้องคนถือกล้องมาได้
ไปไหนหมด
อ่า เอาละ
ลืมแล้ว
นี่แหละผมถึงหาคนอื่นมาถ่ายแฟนผมก็เพราะอย่างเงี้ยผมเองก็ลืม เริ่มเปิดเกมใหม่ครับทางฝั่งกระพี้จันทร์ ประพจน์สมภักดี เปิด เอาบอลลงได้ครับองอาจศรีสวยโหด มาที่วิชัยสุวรรณวิชัย ล็อกลงหนึ่งคนสองคน ไปได้ไหมเจอประพจน์บังไว้ครับ ประพจน์สมภักดี อ่า
คนใหญ่กว่าเหรอ
ประพจน์เอาตรงนี้
มันออกนอกสนามคนอยู่นอกสนาม
อ่า แถวสองได้บอลครับทางฝั่งนี้ ไปแล้วพิสิทธิ์อินจันทร์ ดิเลกจันทนาจ่ายซ้ายก้อยแหมไม่ผ่าน ประเทืองมหาชัยเปิดมาให้กับจำนงหงสายหิน เข้าด้านหลังฟาวฟรีคิกของทางฝั่งทีม กำนันผู้ใหญ่บ้านครับโอ้เกมสนุกเข้มข้นลุ้นระทึกทุกช็อตนะครับตอนนี้ ใครเจอใครก็สนุกทุกคู่เลยครับ มาถึงรอบนี้แล้ว องอาจสีสวยหูด เลขสิบเอ็ด องอาจจะเป็นผู้ปาดตรงนี้ โอ้ยิงมาติดกำแพงครับ ได้บอลครับดิเลกจันทนาออกขวามาไม่ทันแล้วครับลูกนี้ หมายเลขสิบสองจีรายุ